สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับโอค่ะ HoraHoroโอมากับดวงเช่นเคยนะคะ และในวันนี้โอก็จะมาทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีพฤษภประจำเดือนสิงหาคม สองห้าหกห้า นี้นะคะ เรามาเริ่มคำทำนายกันที่ไพ่ใบแรกกันเลย ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นตำแหน่งอัตตะตัวตนของท่านในแนวทางความคิดในช่วงระยะเวลาเดือนนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภเนี่ยก็จะมีความคิดเกี่ยวกับการจะทำอะไรร่วมกับผู้อื่นมากขึ้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะ การทำอะไรร่วมกับผู้อื่นหมายถึงว่าอาจจะเป็นในเรื่องของธุรกิจการงาน หรือในบางรายเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของความคิดที่อยากจะเดินทาง วางแผนไปเที่ยวกับผู้อื่น ไปเที่ยวกับเพื่อนฝูง ไปเที่ยวกับคนใกล้ตัวคนในครอบครัวก็เป็นไปได้นะคะ เรียกได้ว่าเหมือนกับเราต้องการแบบสีสันในชีวิตที่ได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกับคนรักมากขึ้นในจังหวะเวลานี้ค่ะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของหินะ ความหายนะ ความไม่ดีไม่งาม หรือว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะ ช่วงนี้เนี่ยมันมีอาการเหมือนกับ แบกรับภาระศึกหนัก ซึ่งบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตเกินที่เราจะรับมือได้ไหวนะคะ เช่น สถานการณ์ความแบบปั่นป่วนในเรื่องเศรษฐกิจภาพรวมของครอบครัว แน่นอนว่าเราเพียงคนเดียวเนี่ยอาจจะช่วยแบบพิชิตหรือว่าช่วยแก้ไขปัญหาทุกอย่างไม่ได้ หรือแม้กระทั่งต่อให้ช่วยได้มันก็อาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างใหญ่โตเกินกำลังของเรามากๆเลยค่ะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของทะนังก็คือเรื่องของการใช้จ่ายเงินในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องส่วนตัวช่วงนี้เนี่ย มันอาจจะติดเกี่ยวกับพวกการช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ หยิบโทรศัพท์เมื่อไหร่ ชาวราศีพฤษภก็เสียตังค์เมื่อนั้นเลยนะคะ ดังนั้นช่วงนี้อ่ะประเมินตัวเองให้ดีๆว่าไหวไหมกับเรื่องของการเงินที่เอ้ยเข้าช้อปปิ้งทีไรเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะเสียเงินตั้งแต่แรกสุดท้ายมันก็เสียตลอดเวลานะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของปีตาก็คือเรื่องของหัวหน้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานของเรานั่นเองนะคะ ช่วงระยะเวลานี้เนี่ยมีคนที่จะมีลุ้นได้รับข่าวดีในช่วงระยะเวลาในวันนี้ด้วยนะคะ คือคาดหวังได้กับเรื่องของการประเมินงานผ่าน แล้วก็การได้ก้าวหน้าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนนะคะ สมหวังดังใจปรารถนาแน่นอนเลยค่ะ มีเรื่องของการที่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสเราเมตตาเราแล้วก็ชื่นชมชื่นชอบในตัวเรามากๆเลยค่ะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของมาตาก็คือเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวของเราบ้างนะคะ อืม ต้องตรวจเช็คสุขภาพนะคะ แล้วก็มันมีเกณฑ์เกี่ยวกับพวกการผ่าตัด ไพ่ใบนี้เนี่ยมันเป็นไพ่ของการเข้าห้องผ่าตัดนะคะ ดังนั้นช่วงนี้ถ้ามีคนที่เป็นป่วย หรือมีความเอะใจว่าน่าจะป่วย ลองไปตรวจเช็คสุขภาพดูนะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของโภคาก็คือเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ย สำหรับท่านใดก็ตามที่วางแผนเกี่ยวกับพวกการจะซื้อจะขายจะลงทุนอยากได้อยากมีอยากเป็นนะคะ ก็ใช้คำว่าวางแผนไปได้ก่อน แต่ยังไม่สามารถที่จะดำเนินการได้ได้มาครอบครองในช่วงระยะเวลาเดือนนี้นะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของมัชฌิมาก็คือความพอประมาณปานกลาง หรือสิ่งที่ไพ่ต้องการอยากจะบอกอยากจะเตือนอะไรกับคุณนะคะ ในช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าอาจจะมีบางคนที่ติดเกาะแล้วก็เหมือนรู้สึกว่าชีวิตของเราเนี่ยมันมีความเคว้งคว้างแล้วก็มีความรู้สึกว่าสับสนกับหนทางชีวิตในช่วงนี้มากๆเลยนะคะเอ่อใช้คำว่าอย่าท้อถอดใจกลางทางง่ายๆนะคะ ฟ้าหลังฝนเนี่ยย่อมสวยงามเสมอนะคะ สังเกตภาพไพ่เนี่ยมันเป็นมรสุมเพราะว่าตอนนี้มันยังมีเมฆฝนอยู่นะคะ ปกคลุมอยู่อย่างหนาแน่น แต่หลังจากที่เมฆฝนผ่านพ้นไปเนี่ย ท้องฟ้าสว่างไสวก็จะปรากฏในทันที ถึงตอนนั้นเราอาจจะเห็นหนทางที่ไปต่อในอนาคตก็เป็นไปได้ค่ะ ต่อมาค่ะ บรรทัดที่สองไพ่ใบแรกตำแหน่งของตนุ ตัวตนของท่านในแนวทางการปฏิบัติในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเจอปัญหา เจออุปสรรค เจอทางตันมีความรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ช่วงเวลาของเรา มันยังไม่ใช่จังหวะชีวิตของเรา มันเหมือนกับช่วงนี้เนี่ยดวงไม่ค่อยจะดี อาจจะรู้สึกแบบนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็บอกเลยว่านะ ถึงแม้ว่าขวากหนามมันจะหนาตึบนะคะ มีลวดหนามแบบหนาตึบขนาดนี้ แต่มันยังมีทางออกนะ สังเกตให้ดีๆ มันยังมีช่องโหว่นะ แล้วช่องโหว่เนี่ยมันยังเห็นดวงดาว มันยังเห็นแสงสว่างประกายสดใสสวยงามรอเราอยู่ในเบื้องหน้านะคะ คือใช้คำว่าถึงแม้ว่ามันจะริบหรี่มากๆในวันนี้ แต่มันก็มีทางออกแล้วก็มีทางไป ต่อมาค่ะ ตำแหน่งของกดุมภะเกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์การเงินโดยตรงนะคะ ช่วงนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเสียเงินค่าใช้จ่ายหมดไปกับคนใกล้ชิดใกล้ตัวหรือว่าคนที่คุณรัก แล้วก็เป็นสถานการณ์ที่เรียกได้ว่าฉุกเฉินอาจจะเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับเรื่องของสุขภาพร่างกายหรือมีเกณฑ์อุบัติเหตุอุบัติภัยสำหรับกรณีของคนอื่นนะ แต่เราเนี่ยต้องไปช่วยดูแลรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่าย แล้วก็ด้วยการดูแลเทคแคร์เขานั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของสหัชชะก็คือสังคมเพื่อนฝูง ช่วงระยะเวลานี้เนี่ยไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของการแทง ทรยศ หักหลัง เสียใจนะคะ เสียความรู้สึกเนี่ยอาจจะมีคนที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ เรียกได้ว่าสังคมเพื่อนฝูงในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยไม่ค่อยใช่กัลยาณมิตรที่ดีเท่าไหร่นะคะ มีแต่จะกลั่นแกล้งกัน มีแต่จะทรยศหักหลังกัน หรือแม้กระทั่งพูดนินทาว่าร้ายลับหลังว่ากล่าวนะคะ ก็อาจจะทำให้คุณเสียใจเมื่อคุณได้รับรู้ในสิ่งเหล่านี้ค่ะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของพันธุก็คือญาติพี่น้องนะคะ เอ่อหรือว่าบางครั้งเนี่ยตำแหน่งตรงนี้มันจะเป็นตำแหน่งตรงกลางพอดีเดะเลย มันจะเป็นตัวแทนเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึก หรือว่าเป็นตัวแทนเกี่ยวกับเรื่องของหัวจิตหัวใจของคุณนะคะ ช่วงนี้เนี่ยคุณก็จะให้ความสำคัญ หรือมีจุดโฟกัสในชีวิตที่เกี่ยวกับเรื่องเงินเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นชัดเจนมากกว่าเรื่องอื่นๆ มันเหมือนกับมันเป็นเป้าหมายที่คิดว่าถ้าฉันทำตรงนี้ผ่านอย่างอื่นก็คงราบรื่นอย่างอื่นก็คงไม่มีปัญหาอะไร ต่อมาค่ะตำแหน่งของปุตตะคือเรื่องของลูกนะคะสำหรับท่านใดก็ตามแต่ที่คาดหวังเกี่ยวกับเกณฑ์การจะมีบุตร สามารถคาดหวังได้นะคะ แต่จะต้องไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ มีเรื่องของการแบบทำเด็กทำอะไรที่มันเป็นเชิงวิทยาศาสตร์ที่อาจจะไม่ได้มีเองได้ตามธรรมชาตินะคะ แต่คุณก็มีโอกาสที่จะมีได้ค่ะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของอริคู่ศัตรูคู่อาฆาตนะคะ ปรากฏไพ่เกี่ยวกับคนที่ดูเหมือนจะดี คนที่ดูเหมือนจะรักกัน คนที่ดูเหมือนจะยืนเคียงข้างเราเสมอมา แต่ลับหลังมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ ก็จะเสียใจเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนเอ่ย คนรักเอ่ย ใครมีแฟนก็จะรู้สึกเสียใจผิดหวังกับพฤติกรรมของคุณแฟนบางอย่าง หรือคุณเพื่อนบางอย่างก็เป็นไปได้นะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของปัตตนิก็คือเรื่องราวของความรักสำหรับท่านที่โสดก่อนเลยนะคะ ช่วงนี้เนี่ยจะเนื้อหอมจะมีคนเข้ามาแบบมากหน้าหลายตา แล้วก็จะมีคนเข้ามาให้ได้เลือกเยอะมากๆ แต่ตัวของคุณเองเนี่ยกลับเลือกนึกถึงคนที่แบบ คนที่มันคบกันไม่ได้ คนที่มันเป็นไปไม่ได้ คนที่อยู่ไกลมากกว่า คนที่มันคบกันยากเหลือเกิน คนที่กว่าจะมาเจอกันมันต้องเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมา คือเหมือนกับเหมือนกับว่ายิ่งยากอะในใจก็ยิ่งรู้สึกว่าทวินหาคนคนนี้นะคะสำหรับคนที่โสดนะ แล้วก็คนที่มีคู่อยู่แล้วหรือว่ามีแฟนอยู่แล้วนะคะ ช่วงระยะเวลานี้เนี่ยเรามาระวังเกี่ยวกับพวกปัญหามือที่สามนะคะ ก็อาจจะมี มีการไปพัวพันกับคนมีเจ้าของ หรือว่าอาจจะเข้าไปไปรักไปชอบพอคนที่เรียกได้ว่าไม่ใช่แฟนเราไม่ใช่คู่เรา เหมือนไปมีใจชื่นชอบชื่นชมคนอื่นที่นอกเหนือจากคู่เรา ก็ก็ต้องระมัดระวังให้ดีๆในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ดูจิตดูใจตัวเองให้ดีๆนะ ต่อมาค่ะบรรทัดที่สามไพ่ใบแรกตำแหน่งของมรณะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ก็เป็นเรื่องของการลงทุนทุ่มเสี่ยง ช่วงนี้เนี่ยการทำอะไรเสี่ยงๆยังไม่ค่อยจะดีนัก หรือว่าการใช้เงินเยอะๆเป็นจำนวนมากๆในการจะลงทุนทำธุรกิจหรือลงทุนเล่นหุ้นเนี่ยก็บอกก่อนว่าถ้าข้ามได้ข้ามนะคะ ยังไม่ใช่จังหวะเวลาที่ดีหรือลงตัวสำหรับคุณนะ ต่อมาตำแหน่งของสุภะก็คือเรื่องของคุณงามความดีนะคะ ปรากฏไพ่เกี่ยวกับปัญหาที่มันเคยเกิดขึ้น เรื่องราวร้ายๆที่มันเคยแบบโอ้โหแบบผูกจิตผูกใจมันมันเคยแบบเหมือนแก้ไขไม่ได้ มันออกจากใจไม่ได้อะไรเงี้ย ช่วงนี้ก็จะแกะไปได้ทีละปมสองปม เดี๋ยวทุกอย่างก็จะเริ่มดีขึ้น เดี๋ยวทุกอย่างก็จะเริ่มแบบเชิดหน้าเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนแน่นอนค่ะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของกรรมะก็คือการงานนะคะ ปรากฏไพ่เกี่ยวกับเรื่องของคนที่ช่วยเหลือหรือว่าคนที่พยุงซึ่งกันและกันไป ช่วงนี้ในการทำงานถ้าคุณแบบทำอะไรร่วมกับผู้อื่น หรือว่ามีการให้การทำงานแบบที่มันประสานงานกับผู้อื่นแบ่งหน้าที่แบ่งภาระอะไรมันชัดเจนเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่มีประสิทธิภาพกับเรื่องของการงานอย่างถึงที่สุดเลยมากกว่าที่เราจะทำแต่เพียงผู้เดียวนะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของลาภะ คือเรื่องของความมั่นคงในชีวิตนะคะ จุดตรงนี้เนี่ยมันมาถึงจุด ที่เรียกได้ว่าเป็นทางแยกทางเลือกของชีวิตแล้วนะคะ มันอาจจะมีทางที่ไปซ้าย ไปซ้ายดีเปล่านะ ไปขวาดีหรือเปล่านะอ่ามีคนที่คิดถึงเรื่องของการตัดสินใจในจุดนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามแต่เนี่ย มันจะต้องได้เจอกับหนทางที่ดี เจอกับหนทางที่ใช่ ขอเพียงใช้เวลากับมันพอสมควรนะคะ เพื่อที่จะตัดสินใจนะ แล้วสุดท้ายก็มั่นใจมากๆว่าคุณจะได้เจอกับทางที่มันเหมาะสมและลงตัวสำหรับคุณเองแน่นอนค่ะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของพยายะคือเรื่องของสุขภาพ มีบางคนประมาทกับสุขภาพว่าแบบโอ๊ยไม่ป่วยหรอกไม่เจ็บไม่ไข้ไม่เป็นอะไรเลย ที่ไหนได้อย่าประมาทนะคะ เราไปตรวจเช็คสุขภาพดูนะคะ ในปีนี้เนี่ยไพ่เขาเตือนว่าอย่าประมาทต้องตรวจเช็คสุขภาพประจำปีด้วย และสองตำแหน่งสุดท้ายค่ะ เป็นตำแหน่งของทาสาทาสี เป็นตำแหน่งของบริวารลูกน้องคนที่อยู่ภายใต้การดูแลคุ้มครองของตัวเราเองนะคะ ช่วงระยะเวลานี้เนี่ยถ้าทำงานร่วมกันกับ เพศเดียวกันเนี่ยก็รู้สึกได้เลยว่าคุณจะรับภาระหนักอึ้งมาก เหมือนกับเขาอาจจะช่วยงานเราไม่ได้มากอย่างเท่าที่มันควรจะเป็นนะคะ แล้วก็รวมถึงถ้าทำงานกับบริวารเพศตรงข้ามคนนี้เนี่ยโอเคนะ มีพละกำลังแบบแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนทำงานได้อย่างเต็มที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยมีพลังงานของความเป็นเด็กในตัวสูงมากนะคะ คือความเป็นเด็กก็คือแบบเวลาเราเล่นเล่นซุกซนเงี้ยโอ้โหเล่นทั้งวันก็ไม่เหนื่อยนะคะ คือเหมือนกับเขามีความเป็นคนที่ เอ่อเข้มแข็งมากๆเลย หรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างอดทนอึกถึกทนเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานมากๆเลยนะคะ แต่สิ่งที่อาจจะต้องสอนเขาหน่อยนั่นก็คือเรื่องของประสบการณ์ในการทำงานหรือว่าเรื่องของรายละเอียดข้อมูลบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่จำเป็นที่ต้องสอนละเอียดขนาดนี้ แต่คนคนนี้เนี่ยคุณอาจจะต้องสอนเพราะว่าเขาไม่ได้มีประสบการณ์ทางด้านนี้มาก่อนโดยตรงนะคะ โอเคค่ะ ก็ขอจบการทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีพฤษภประจำเดือนสิงหาคม สองห้าหกห้า นี้นะคะ